เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ กลุ่มที่ 3 ค่ะ มีสมาชิกก็คือนางสาววรวรันผัววิสิตค่ะ นางสาวรัติการพัดคอค่ะ และดิฉันนางสาวมัญชุพรพิโพธค่ะ ค่ะกลุ่มของพวกเรานะคะได้รับ วิจัยที่ได้ไปศึกษานะคะก็คือเรื่องรูปแบบการนิเทศด้วยเครือข่ายความร่วมมือเพื่อส่งเสริมประสิทธิผลของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาค่ะ โดยทิพวรรณถาวรโชตินะคะ เป็นการศึกษาดุษฎีบัณฑิตมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ1นะคะเพื่อศึกษาองค์ประกอบและแนวทางการนิเทศ ด้วยเครือข่ายความร่วมมือเพื่อส่งเสริมประสิทธิผลของสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาค่ะ 2 เพื่อสร้างรูปแบบการนิเทศด้วยเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อส่งเสริมประสิทธิผลของสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา และข้อที่ 3 นะคะก็คือเพื่อประเมินความเป็นไปได้และเป็นประโยชน์ของรูปแบบการนิเทศ ด้วยเครือข่ายความร่วมมือเพื่อส่งเสริมประสิทธิผลของสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาค่ะ สำหรับตัวแปรที่ ศึกษานะคะ ตัวแปร ในกลุ่มของพวกเราเนี่ยค่ะจะนำเสนอไปพร้อมๆกับวิธีการดำเนินการวิจัยนะคะ ในวิธีการดำเนินการวิจัยของวิจัยเล่มนี้นะคะจะแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนค่ะ ในขั้นตอนที่1นะคะเรา ผู้วิจัยเนี่ยค่ะจะศึกษาองค์ประกอบและแนวทางการนิเทศ ด้วยเครือข่ายความร่วมมือเพื่อส่งเสริมประสิทธิผลของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาค่ะ และขั้นตอนที่ 2 ก็จะสร้างรูปแบบการนิเทศนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 3 คือการประเมินรูปแบบการนิเทศค่ะ ด้วยเครือข่ายความร่วมมือเพื่อส่งเสริมประสิทธิผลของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ซึ่งแต่ละขั้นตอนนะคะจะสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่เราได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะจะมาพบกับดูรูปแบบของตัวแปรที่จะศึกษาว่า ผู้วิจัยจะใช้ตัวแปรอะไรบ้างค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการนำเสนอรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนนะคะ อย่างที่ได้ทราบไปแล้วว่างานวิจัยฉบับนี้นะคะจะมี3ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่ 1 นั่นก็คือการศึกษาองค์ประกอบแล้วก็แนวทางของการนิเทศนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะจะมี 3 ขั้นตอนย่อย ขั้นตอนย่อยที่ 1 นั่นคือการศึกษาองค์ประกอบก่อน ศึกษาองค์ประกอบของอะไร ศึกษาองค์ประกอบจากอะไร จากการศึกษาเอกสารแล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สุดท้ายแล้วจะเพื่อกำหนดกรอบแนวคิดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการนิเทศ เครือข่ายความร่วมมือ แล้วก็ประสิทธิผลของการศึกษาของสถานศึกษานั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 1.2 เป็นการศึกษาแนวทางการนิเทศค่ะ ศึกษาจากใคร จากสถานศึกษาที่เป็น best practice นั่นเอง ผู้บริหารสถานศึกษาทั้งหมดจำนวน 3 โรงเรียนด้วยกัน ตัวแปรที่ใช้ศึกษาในขั้นตอนนี้นะคะ นั่นก็คือแนวทางในการนิเทศด้วยเครือข่ายความร่วมมือเพื่อส่งเสริมประสิทธิผลของสถานศึกษาค่ะ ขั้นตอนที่ 1.3 นะคะ เป็นการศึกษาแนวทางในการนิเทศด้วยเครือข่ายความร่วมมือเพื่อส่งเสริมประสิทธิผลของสถานศึกษาจากการสัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิก็จะประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ศึกษานิเทศ ผู้อำนวยการสถานศึกษา แล้วก็นักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญในระดับกระทรวงค่ะ จำนวน 5 ท่านด้วยกัน ตัวแปรที่ใช้ในการศึกษาก็คือแนวทางในการนิเทศด้วยเครือข่ายความร่วมมือเพื่อส่งเสริมประสิทธิผลของสถานศึกษาค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ 2 นะคะ เป็นขั้นตอนของการสร้างรูปแบบการนิเทศด้วยเครือข่ายความร่วมมือนั่นเอง แบ่งเป็นขั้นตอน 2 ขั้นตอนย่อยๆ ขั้นตอนที่ 1 ของข้อนี้นั่นคือการยกร่างรูปแบบของการนิเทศด้วยเครือข่ายความร่วมมือค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 2.2 ค่ะ เป็นการตรวจสอบร่างรูปแบบที่เรายกร่างรูปแบบมาเมื่อกี้นะคะ ในการตรวจสอบรูปแบบของการนิเทศเนี่ยจะใช้เป็นแบบตรวจสอบความเหมาะสมของรูปแบบ มีรายละเอียดในการดำเนินงานก็คือใช้ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมด 9 ท่านด้วยกันนะคะ โดยการสุ่มแบบเฉพาะเจาะจง ตรวจสอบด้วยความเหมาะสม โดยใช้การตรวจสอบความเหมาะสมและเข้า สุดท้ายเข้าพบเพื่อรับการตรวจสอบรูปแบบ แล้วก็รับฟังข้อเสนอเพื่อปรับปรุงรูปแบบของตนเองนั่นเอง ตัวแปรที่ใช้ในการศึกษาในข้อนี้ก็คือรูปแบบการนิเทศด้วยเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อส่งเสริมประสิทธิผลของสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นั่นคือขั้นตอนย่อยที่ 3 เป็นการประเมินรูปแบบการนิเทศด้วย เครือข่ายความร่วมมือ เป็นการประเมินจากใครจากศึกษานิเทศค่ะ แล้วก็ผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 90 คน โดยการสุ่มแบบหลายขั้นตอนค่ะ ตัวแปรที่ใช้ในการศึกษา นั่นก็คือความเป็นไปได้ แล้วก็ความเป็นประโยชน์ของรูปแบบการนิเทศด้วยเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อส่งเสริมประสิทธิผลของสถานศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นผลการวิจัยนะคะ
ค่ะ ผลการวิจัยนะคะ ก็คือเป็นรูปแบบการนิเทศด้วยเครือข่ายความร่วมมือเพื่อส่งเสริมประสิทธิผลของสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 3 องค์ประกอบนะคะ ได้แก่ เครือข่ายความร่วมมือนะคะ องค์ประกอบที่ 2 คือกระบวนการนิเทศ องค์ประกอบที่ 3 นะคะ ก็คือประสิทธิผลของการนิเทศค่ะ และผลการประเมินความเป็นไปได้และความเป็นประโยชน์ของรูปแบบนะคะ พบว่ามีความเป็นไปได้อยู่ในระดับมากค่ะ แล้วก็ความเป็นประโยชน์นะคะ อยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นข้อเสนอแนะนะคะ ข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้ค่ะ จะมีอยู่ 3 ข้อด้วยกันค่ะ ด้านที่ 1 นะคะ เป็นด้านความร่วมมือค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ควรส่งเสริมและก็สนับสนุนงบประมาณนะคะ ในการจัดหาเครือข่ายความร่วมมือค่ะ จากบุคคลต่างๆนะคะ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาแล้วก็จัดการศึกจัด คุณภาพการศึกษาร่วมกันนะคะ ร่วมกันกำหนดเป้าหมายและก็แนวทางในการนิเทศ แล้วก็แนวทางในการดำเนินการแก้ปัญหาในการนิเทศด้วยค่ะ ด้านที่2นะคะก็เป็นด้านกระบวนการการนิเทศสหวิทยาเขตและก็สถานศึกษาค่ะ ต้องมีการ รวมกลุ่มนะคะจัดทำข้อมูลสารสนเทศนะคะที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นพื้นฐานในการนิเทศร่วมกันค่ะ ข้อที่ด้านที่3นะคะเป็นด้านประสิทธิผล ของสถานศึกษานะคะ ผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงของประสิทธิผลค่ะในด้านต่างๆนะคะ ทั้งประสิทธิผลด้านระดับสถานศึกษา ระดับครูแล้วก็ระดับนักเรียนนะคะ โดยเมื่อ เกิดการพัฒนาในระดับต่างๆนะคะ ควรจะมีการยกย่องแล้วก็ชมเชยกับมีการประชาสัมพันธ์นะคะ เพื่อให้ เป็นการเสริมแรงแล้วก็พัฒนาการปฏิบัติงานต่อไปค่ะ ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไปนะคะ ก็คือข้อที่ 1 ค่ะ ควรศึกษาวิจัยเชิงปฏิบัติการ การนิเทศด้วยเครือข่ายความร่วมมือเพื่อส่งเสริมประสิทธิผลของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาค่ะ และข้อที่ 2 ค่ะ ควรศึกษาวิจัย เกี่ยวกับปัจจัยในการพัฒนาการนิเทศด้วยเครือข่ายความร่วมมือเพื่อส่งเสริมประสิทธิผลของสถานศึกษาค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ